ตอนนี้ปล่อยออกไปแล้วนะสิทธิชัยเฮ้ยพอล่อ
ผมคุณวิจิตราครับปล่อยออกไปแล้วครับขุนชยังกูลบ้านหาดผาขนสายน้ำตะวันตกบัวเทวีศรีมงคลน้องบัวครับบัวเทวีศรีมงคลอยู่สายน้ำตะวันออกตอนนี้ขุนชยังกูลปล่อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้ปล่อยออกไปก่อนแล้วก็นำไปก่อนครับเพราะพอเปิดผายกันลูกพี่น้องครับเหือกูนี่เป็นเหือกลางครับขุนชยังกูลยังนำอยู่ขุนชยังกูลยังนำบัวเทวีอยู่บัวเทวีศรีมงคลวันนี้ใส่เสื้อสีอ่อนๆครับใส่เสื้อสีอ่อนๆสะท้อนแสงครับตอนนี้นะยังตัวอยู่ครับยังตัวอยู่เอาแล้วครับตอนนี้สูสีแล้วครับพี่น้องสูสีหางกับหัวหางกับหัวหัวกับหางสูสีกันแล้วหางกับหัวหางกับหัวสูสีกันอยู่เอาแล้วครับตอนนี้น้องบัวเทวีจี้ขึ้นไปบัวเทวีจี้ขึ้นไปจี้จี้จี้ขึ้นไปจี้ขึ้นไปตัวขึ้นไปเตะแล้วครับพี่น้องเตะขึ้นแล้วนายหัวของบัวเทวีเอาไม่ผายข้อหัวเหี้ยแล้วข้อหันแล้วข้อแล้วพี่น้องครับตอนนี้ข้อแล้วแล้วก็เฮงขึ้นไปแล้วเฮงขึ้นไปแล้วคุณจะยังกุลสายหน้ามันตกยังนำอยู่คุณจะยังกุลสายหน้าตะวันตกยังนำอยู่บ้านหาดผาขนบ้านหาดผาขนยังนำสีมงคลเหนือหมู่ที่7ตามบนคึงอยู่
คุณชยางกูลคุณชยางกูลยังนำมาอยู่นะครับอยู่สายน้ำที่ตะวันตกครับคุณชยางกูลบ้านหาดผาขนบัวเทวีบ้านสีมงคลนะครับสีมงคลเหนือนะครับยังโตขึ้นมาโตขึ้นมาอยู่โตขึ้นมาอยู่จี้ขึ้นมาแล้วจี้ขึ้นมาแล้วโตจะขึ้นมาได้ก็จะขึ้นแสงได้ก็คุณชยางกูลยังนำมาอยู่นะครับคุณชยางกูลบ้านหาดผาขนนะครับยังนำขึ้นมาอยู่นำขึ้นมาอยู่นำขึ้นมาอยู่นำบัวเทวีสีมงคลยังโตขึ้นมาโตขึ้นมาโตขึ้นมาจี้ขึ้นมาเตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะแต่แต่เตะแต่แต่พี่ไอ้เฮ้ยเตะแต่แต่เตะแต่แต่คุณชยางกูลนะครับนำมาอยู่หน่อยหนึ่งนำมาอยู่นำมาอยู่หาดผาขนยังนำมาอยู่สีมงคลเหนือว่าจะได้โตขึ้นมาแล้วเข้าใจเข้าใจ
บ้านหาดผาขนบ้านหาดผาขนครับแหมน้อยเดียวครับแหมน้อยเดียวแหมน้อยเดียวครับขุนชยาคุณบ้านหาดผาขนครับจากเขาเส้นชัยแล้วครับสายน้ำตะวันออกครับบัวเทวีศรีมงคลยังตัวมาอยู่ตัวไปแล้วครับผม